ฉันชื่อนางสาวภัทรวดี ปริ่งวรรณ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริพรศรีสงคราม สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรังคณาสีทองแก้ว สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยพัฒน์รำทัศน์ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ บุญธิตา แพงกัลยา และสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกพรเชิดทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกมาทำพรือกัน
ลุงชื่ออะไรคะ
ลุงชื่อบุญรอด นามสกุลกิตติยา อยู่บ้านเลขที่ 59 หมู่ 7 คนที่เงินเครื่องปั้นดินเผา เชิญมาดูการทำได้เลย
ความเป็นมานะคะ สมัยก่อนเขาทำอิฐสร้างกำแพงเมือง สร้างวัด แล้วมาประดิษฐ์ทำเป็นหม้อ หม้อหุงข้าว จาน ต่อมาอุปกรณ์จะมีแป้นหมุน สมัยก่อนเขาจะเรียกคอน ถังสำหรับใส่น้ำ เชือกไว้ตัด ไม้ไผ่เหลาจนบางคล้ายหวี และดิน
นั่นเราต้องขุด เราขุดมาเสร็จแล้ว เราต้องมาขูดก่อน ของเรายังอนุรักษ์ของเก่า เราไม่ได้ติดมอเตอร์เลย เนี่ยเราเดินทาง เราเดินทาง ขูดเสร็จแล้วเรามามักน้ำ มามักน้ำเสร็จแล้วเรามาเจียน แต่ต้องคนใส่ละเอียดนิดนึง ถ้าว่าถ้าใส่ดินนั้นมันจะเหนียวเกินไปลูก ซึ่งการนี้ขึ้นรูปนะ ส่วนแรงได้ตามได้ เราขึ้นรูปนะ
อันนี้คือจะทำอะไรคะ
ที่จะทำเป็นโอ่งนะ ที่เข้ามาทำเป็นนั่นแหละ เนี่ยเรางานแล้วก็ของ
ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ไม่นาน ไม่นาน แป๊บเดียวครับ แต่อันนี้มันต้องให้ได้ถึงเตาจะเข้าได้ แต่เราต้องไปตากให้แห้งนะ
การปั้นด้วยแป้นหมุน ใช้แป้นหมุนหมุนดินไปพร้อมกับใช้มือปรับรูปทรงให้เป็นไปตามที่ต้องการค่ะ
เป็นรูปหัวใจตัวเดียว
น่าจะออกเป็นดอกไม้
ได้ เจาะรูตรงกลาง ถ้าว่าเป็นข้างก็มองแค่นั้นนะ เจาะรูตรงกลางที่เอามือจุ่มลงไปตรงกลาง นั่นหมุนก่อน ให้หนูนะ จับมือนะ ไม่หนูลงนะ ก็ได้รู้ไปเลย ได้ ได้ เอาดัดเป็นรูปหัวใจ ดัดประตู ไม่ดัดได้แต่ไม่ดัดมือได้ดีสองมือกันได้มือเดียวกันได้ ดัดตรงกลางตรงกลาง
สวย
เอาตา
หลังจากที่เราปั้นเสร็จนะคะ เราไปดูเตาเผากันได้เลยค่ะ
ลูกเดี๋ยวไปดู เตาเผานะลูกนะ เขาก็พอที่จะดูควันแล้วที่มันเหนียวที่มันทำมันเข้าไม่ได้ที่เราต้องเข้าก่อน ของที่เราปั้นนั้นนะเราจะใช้ในนี้ ให้เต็มเสร็จแล้วก็ เราจะก่อไฟตรงนี้ลูก ก่อไฟว่าชาตรงนี้ก่อน ซึ่ง เราคอยลุกไฟข้าไปทีใส่ไม้ข้าไปทีจมแดงเมื่อเราเข้าตี ตีเล็กกันลูก แดงจนถึงยอดต่อเรา ชักไฟออกมา ซึ่งตาหลงชาวเราเลยข้องเอาไปวางค่ายได้เลยเนี่ยมีก็มีไม้ก็มีพอดข้าวมีไม้ตีเผานะต้องเราเผาประมาณ1 วันลูก เผาประมาณ1 วัน
ขอขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาค่ะ แล้วถ้าคนที่อยากมาเที่ยวหรืออยากมาแบบเรียนรู้กับคุณลุงสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
จะ มา เป็นตรงตลาดอะไรตรงเบอร์โทรไปของคุณแม่นะครับ คุณรักเลยตรงนี้
ค่ะ
โอเคครับ
และนี่เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆไว้ให้คุณลุงนะคะ
ครับขอบคุณมากนะ ปลอดภัยนะครับมีอะไรก็โทรกันนะลูก อันนี้นามบัตรนะครับ
ค่ะ
ถ้าสนใจก็ซื้อของที่ร้านได้นะครับบ๊ายบายนะครับ
ได้ค่ะ บ๊ายบาย